คุณหมอนะคุณหมอ พ่อกับแม่อุตส่าห์ตั้งชื่อให้เป็นคุณหมอ แทนที่จะไปเรียนหมอกลับไปเรียนพาณิชย์
อืม อืม
ทำอย่างกับบ้านเรามีธุรกิจรองรับอย่างนั้นน่ะ
ใช่
จะมีเต็มที่ก็แค่แหนมห่อใกล้จะเจ๊งแหล่ไม่เจ๊งแหล่แล้ว
แสดงว่าคุณหมอเนี่ยเป็นเด็กไม่ดีนะครับเนี่ยไม่ยอมเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่เหมือนพี่ไส้ติ่งครับ
อ้าวทำไมอะลูก
อ้าวก็คุณหมออ่ะไม่ยอมเป็นคุณหมอเหมือนชื่อเลยครับไม่เหมือนไส้ติ่งไส้ติ่งอ่ะมาเดินที่แล้วก็เป็นไส้ติ่งไงครับยังไปหาหมออยู่เลย
<laughs> มีเหตุผลจริงอย่างที่ไอ้ไส้เลื่อนมันพูดนะ
ใช่ใช่ใช่ ไส้เต็ง
ไส้ติ่งมันพูด
เอานี่ ในขณะที่ผมกำลังสอนเนี่ยอย่าเพิ่งขัดกันได้ไหมนี่มันซีเรียสนะพ่อ
ซีเรียส
วันนี้นะ ผมเนี่ยจะมาประชุมเรื่องนี่ วิกฤตการณ์การแก้ไขปัญหา ธุรกิจแหนมยโสธรของเรา จากที่ผมดูแล้วนะพ่อนะ ที่วิเคราะห์ตามหลักของสวอส
อะไรวะสว
มันจะต้องมี จุดอ่อนแล้วก็จุดแข็ง จุดอ่อนจุดแข็ง พอมีใครจะรู้บ้างว่าจุดอ่อนแล้วก็จุดแข็งของธุรกิจแหนมยโสธรของเราเนี่ย มันอยู่ที่ไหน
พ่อรู้ลูก
ว่าไงพ่อ
จุดแข็งก็คือกระดูกกับเอ็น
ส่วนจุดอ่อนก็เป็นเนื้อหมูแล้วก็ไส้อ่อนใช่ไหม
ดีมากครับดีทุย
อุ้ยนี่หัวพ่อนะลูก
โทษทีพ่อนึกว่ากระโถน
โอ้ยมันขาวเหมือนกันนะเนาะ
ไป
ผมไม่ได้หมายความว่าจุดอ่อนจุดแข็งแบบนั้นพ่อจุดอ่อนจุดแข็งที่ผมหมายความนะหมายความว่า จุดอ่อนและก็จุดแข็งของแหนมยโสธรของเราเนี่ยมันมีข้อดีและก็ข้อเสียยังไง
โอ้ ข้อดีข้อเสีย
ผมพอจะรู้แล้วล่ะพ่อ ว่าจุดอ่อนของธุรกิจของเรานะมันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนแล้วลูก
อยู่ตรงไหนอะครับ คุณหมอมัดพี่ไส้ติ่งทำไมพี่ไส้ติ่งไม่ใช่ข้าวต้ม
ไม่ได้หรอกพี่ไส้ติ่ง ที่ผมต้องมัดพี่ไส้ติ่งเอาไว้เนี่ยนะเพราะว่าตามหลักการของสวอตที่ผมศึกษามาเนี่ยนะพี่ จุดอ่อนก็คือพี่ไส้ติ่งผมสังเกตดูหลายครั้งแล้วนะพี่พอเวลาพ่อเนี่ยออกไปขายแหนมทีไร พี่จะต้องแอบเอาแหนมมากินทุกที แล้วทีนี้เราก็ไม่รู้ว่ากำไรขาดทุนมันอยู่ที่ไหนเพราะว่าพี่ไส้ติ่งนี่ไง
โอ้ไม่เกี่ยวกับพี่ไส้ติ่งแล้วครับพี่ไส้ติ่งไม่กินแหนมมันก็เหลืออยู่ดีอ่ะ ไป
เฮ้ย
อ้าวพ่อ
จริงอย่างที่ไส้ติ่งมันพูดแหละ เพราะว่าแหนมที่พ่อไปขายเอาไปเท่าไหนก็เหลือกลับมาเท่านั้นแหละมันขายไม่ได้มันไม่เกี่ยวกับไส้ติ่งหรอก เพราะฉะนั้นเลยไส้ติ่ง กินให้เต็มที่ นะกินไปเรื่อยๆ
พ่อใจดีจังเลยครับ
กินให้เนื้อแน่นๆกินให้สมบูรณ์ พอหมูหมดคราวนี้ก็มึงละ
หมูหมดก็มึง
<laughs>
ไส้ติ่งไม่เอาไส้ติ่งไม่อยากเป็นแหนมครับ
โอ้ยพ่อไม่ได้เอาไส้ติ่งไปทำแหนมทำแหนมมันไม่คุ้มยังมึงรูปร่างอย่างมึงต้องหมูยอ
ไม่เอาครับ
เอ้ยพ่อล้อเล่น เพราะฉะนั้นนั้นมีเท่าไหร่หนูก็กินไปเลยลูก กินให้เต็มที่ขี้ให้เต็มคอหาน <laughs> แดกไม่ดูรูปร่างนี่แดกจนบ้านซุดหมดแล้วไอ้เวน โอ้ยกินไม่บรรยะบรรยัง เอาจริงเหรอเนี่ย
อะไร พี่คุณหมอเขียนอะไร
อะไร
พออ่านออกเปล่าพ่อ
แฟนชายเฮ้ยไม่ได้ลูกพ่อเป็นผู้ชายจะมีแฟนผู้ชายไม่ได้พ่อไม่ใช่ตุ๊ดไม่ใช่เกย์
ไม่ใช่อย่างนั้นพ่อ
ยังไงลูก
แฟนชายอันเนี้ยไม่ได้หมายความว่าอย่างที่พ่อเข้าใจ
ยังไง
แฟนชายเนี้ยหมายความว่า ไอ้เป้าหมายแรกที่เราคิดกันไว้นะพ่อแผนแรกของเราเนี่ยมันไม่ได้ผลใช่ไหม
ไม่สำเร็จ
เราก็ต้องวางแผนสอง แผนสองของเราน่ะมีชื่อว่า เพิ่มจุดขายพ่อ
เพิ่มจุดขาย
ใช่
เฮ้ยจุดขายว่ากันทีหลังตอนนี้เพิ่มจุดแข็งให้พ่อได้ไหมแม่บ่นทุกวันเลย
พ่อเอาเรื่องนี้ดิพ่อนี่ผมจริงจังเลยนะพ่อ
ครับผม
มันหมายความว่าเราก็จะต้องแยก กัน4คนไปขายกันแต่ละจุดพ่อจุดหนึ่งพี่ไส้ติ่งจุดหนึ่งแม่จุดหนึ่งเราจะได้ถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างทั่วถึงไงพ่อ
อ๋อคนละจุด4คน4จุด
ใช่
เอ็งอธิบายเงี้ยพ่อเข้าใจเอ็งก็รู้อยู่แล้วพ่อเงื่อนเป็นคนบ้านนอกคอกตื้อสะดือจุน <laughs> พ่อไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรลูกเอ้ย
พ่อผมก็รู้อยู่ว่าพ่อโง่พ่อ
โอ้
พ่อโง่
ยอย่าใช้คำว่าโง่บอกพ่อไม่ค่อยฉลาดพอแล้ว
ผมล้อเล่นนะพ่อ
<laughs>